สวัสดีทุกท่านทุกบ้านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้าน Orthwanwaan นะคะ Herzlich willkommen, meine liebe Freunde. Heute wir sind unterwegs. วันนี้ Orthwanwaan ก็จะพาไปเที่ยวอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้ช่วงหน้าท่องเที่ยวนะคะ ตอนนี้ก็ถ่ายวิวถ่ายรถเยอะๆมาฝากพี่น้องทุกท่านทุกบ้านก่อนนะคะ เอาบรรยากาศแบบอยากให้จุดพลังในใจของหลายๆบ้าน เพื่อที่จะได้ออกไปท่องเที่ยวไปชมนกชมไม้ชมวิวชมต่างถิ่นต่างแดนบ้างนะคะ หวังว่าทุกท่านทุกบ้านคงจะได้รับความเพลิดเพลินนะคะ ขอเชิญติดตามรับชมได้เลยค่ะ Ich freue mich sehr, dass ihr wieder da in meiner kleinen Kanal. Ich hoffe sehr, dass ihr man auch Lust und wo gehen und im Urlaub zu gehen und Urlaub zu buchen. Ich hoffe sehr, dass wenigstens ist auch eine Spaß für euch
รถติดค่ะพี่ น้อง ออดวันวันพาไปเที่ยว
und eine kleine Ablenkung für euer Alltag นะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ Einen wunderschönen guten Tag, meine liebe Freunde.
หวังว่าทุกท่านคงจะมีความเพลิดเพลินเนาะค่ะเนาะ
สบายดีพ่อแม่พี่ป้าน้าอาทุกบ้าน
มาจุดประกายเล็กๆในดวงใจของทุกๆท่านนะคะ
วันนี้ออดวันวานพาไปเที่ยวค่ะสวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆทุกๆบ้านนะคะ
เอาการท่องเที่ยวมาฝากนะคะ
ออดวันวานพาไปเที่ยวค่ะ
ถนนเต็ม
แต่ว่า รถติดน่าดูเลย
รถเต็มเลยค่ะ ค่ะพี่น้องค่ะ
รถติดมาแล้ว 30-40 นาทีได้แล้วค่ะยังเหลือเวลาที่ติด
จ้ารู้สึกว่า รถจะหลายค่ะ นางเดินทางมาได้2 ชั่วโมงครึ่งแล้วล่ะจ้า
ที่มันโชว์ตรงหน้า display ประมาณ 38 นาทีนะคะรถขนส่งเยอะมากค่ะ
แต่เพิ่งจะจับกล้องมาถ่ายนี่แหละเพราะว่า นางเกิดอาการ
ขนส่งเยอะมากๆเลยค่ะ
มีความรู้สึกว่า อยากจะแบ่งปันกับใครดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เมื่อกี้ พอวิ่งได้บ้าง แต่ ตอนนี้ก็หยุดอีกแล้ว
Ich wolle euch mitteilen,
ก็
wie mit
หยุดแล้ว ก็เดิน
wem soll ich jetzt
แล้วหยุดแล้วก็เดินนะคะ ค่ะ
teilen, wie schwierig das im Sommerurlaub unterwegs sind.
เดี๋ยวเราไปดูกันว่า ออดวันวานจะติดอยู่ตรงนี้อีกนานขนาดไหนนะ
Ja, eigentlich
คะ
ist es gar nicht weit weg von uns zu Hause, ist nur
เดี๋ยว ถ่ายทำให้ดูอีกทีหนึ่ง Wir sehen uns nachher, wenn ich
350 Kilometer, glaube ich, ja.
bei der
Aber dieses Mal
Baustelle oder bei der Stau vorbei sind.
alleine, wo wir jetzt hier,
Mal sehen, wie lange dauern noch.
schon 2,5 Stunden. Mein lieber Mann.
จ้าพี่ น้องคะเดี๋ยวสิถ่ายให้
ค่ะ มันไม่ไกลจากบ้านเท่าไหร่นะคะแค่ 350 กิโลเมตรเอง
ทำให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะว่า อันนางจะติดอีกดนปานใดเพราะว่าอยู่หน้า display มันบอกว่า 38 นาทีเนาะค่ะ
ตอนนี้เดินทางมาได้ 2 ชั่วโมงครึ่งแล้วค่ะ เริ่มติดอีกแล้วค่ะ จ้าพี่น้องค่ะ ติดอีกแล้ว เดินมาได้นิดนึงแล้วก็ติดอีกแล้วค่ะ ตอนนี้ก็จะเข้าที่ทางก่อสร้างนะคะ Ja, wir sind ständig Stop and Go und jetzt kurz vor bei der Baustelle einfahren und ja, natürlich, tatsächlich, wir sind schon Stunden schon bei der Stau reingefahren, man hin und her, gehe und stopp. Jawohl.
Mit Geduld, Geduld, Geduld. Jawohl. จ้าเพื่อนๆค่ะพี่ๆน้องๆพี่ป้าน้าอาทุกท่านทุกบ้านก็อย่าเพิ่งรีบเบื่อกันนะคะก็เอาวิวรถติด <laughs> รถขนส่งมาฝากพร้อมกับวิวข้างทางนะคะเอาวิวรถติดมาฝากเนาะค่ะเนาะกับวิวข้างทางนะคะกะชมกันเพลินๆไปนะคะพี่น้องจ๋าค่ะหน้าร้อนทางต่างประเทศก็จะประมาณหนึ่งคือการท่องเที่ยวค่ะพอเห็นอากาศร้อนหรือว่าแดดออกมาพวกเรา
Weg rum, weg, weg, weg.
ชาวมนุษย์เงินเดือนก็จะพากันหาทางออกไปท่องเที่ยวค่ะ Ja, liebe Freunde, jetzt ist der Sommerzeit ankommen. Wir werden unterwegs. Jawohl. Wir gucken einen schönen Tag oder schönes Wetter. Dann gucken wir, wo gehen wir hin, wo fahren wir hin, wo buchen wir. Jawohl, und jetzt schon wieder Stopp. Mai, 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 Mai.
รถมัน ติดค่ะพี่น้อง
Und dieser Stopp ist ziemlich lang Stopp.
So viel Stau, mein Gott.
Sobald wo ich noch gut erinnern hat,
Ui, sogar der LKW-Fahrer kommt runter.
wir war schon sehr lange
Aha.
sitzen, muss ehrlich sagen.
Raus.
ไปต่อเลยค่ะ
Ich finde es so blöd.
Warum?
Ist so langsam.
Flieg doch.
Jetzt schon wieder steht. Na super.
Wie lange warst du schon?
Ich weiß nicht, kann gar nicht mehr erinnern.
Ach, du warst schon über 2 Stunden unterwegs.
Ich glaube 5 Stunden.
Wie viele Kilometer hast du erreicht? Nach 2,5 Stunden.
120 Kilometer.
Nur. Praktisch. Kann man zu Fuß.
Mit deinen kurzen Füßen bestimmt nicht. Brauche ja 5 Tage.
จ้าเพื่อนๆค่ะ พวกเราก็เดินทางมาได้2ชั่วโมงครึ่งแล้วค่ะนะคะ2ชั่วโมงครึ่งนะคะติดๆเดินๆอยู่เนี่ยค่ะก็
Ups.
ได้เขาเรียกว่าอะไรระยะทางก็แค่120กิโลเมตรแค่นั้นเองค่ะมันก็นะคะรู้สึกว่ารถจะติดมากเพราะว่าตามแปลนแล้วเราใช้เวลาเดินทางถึงที่พักแค่3ชั่วโมงค่ะนะคะถึงที่พักแค่3ชั่วโมงแล้วเราก็อย่างว่าแหละนะคะก็รถติดมากเลยติดมากแล้วก็ออกอาการจะแบบอื้อฮือค่ะออกอาการแบบจะอยากกินก๋วยเตี๋ยวอะก็เลยจับกล้องขึ้นมาถ่ายรูปเห็นรถขนส่งนะคะรถบรรทุกรถยนต์การขนรถยนต์ไปส่งถึงที่หมายที่ร้านรถก็ ปกตินะคะ ปกติแล้วเขาก็จะห่อจะหุ้มดีกันนี่หน่อย แต่ข้างบนนี่ก็โห รถราคาแพงด้วยนะ นางถึงรีบถ่ายค่ะ เพราะว่าเห็นรถราคาแพงหลายคัน แต่กว่านางจะคิดได้ก็เกือบผ่านไปแล้ว
ฝนตก รถติด
ไปต่อค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆบ้านนะคะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกๆบ้านนะคะ Einen wunderschönen guten Tag, meine lieben Freunde. Heute ich bin schon wieder unterwegs. Jawohl. Aber ich bin schon jetzt mal schon seit 2,5 Stunden unterwegs. Und ich erreiche nur 120 Kilometer. Und meine Ziel ist noch 260 Kilometer. Laut der Display wird noch 18:20 Uhr. Und ja, นางเดินทางมาได้2 ชั่วโมงครึ่งแล้วค่ะ เดินทางมา รถจะติดมากเลยค่ะ ก็ได้120 กิโลเมตรค่ะ ตามที่ display แจ้งนะคะ จะถึงที่หมายอีก6 ชั่วโมง6 โมงครึ่งค่ะ ก็เหลือเวลาเหลือระยะทาง 250 กิโลประมาณนั้นค่ะ ดูว่านางจะถึงที่หมาย6 โมงครึ่งหรือเปล่านะคะ รถติดมากค่ะ ข้างหลังก็จะติดมากมายเห็นนะคะ เห็นไหม ข้างหลังก็ติดมาก ข้างๆนี่ก็จะเป็นรถเขาเรียกว่ารถอะไร รถขนส่งนะคะ ข้างหน้าติดมากเลยค่ะ ติดมาก รู้สึกว่าโชเฟอร์ก็จะแบบเขาเรียกว่าอะไร อารมณ์ก็จะแบบไม่ปกติแล้วค่ะ ก็จะไม่ขี้เล่นแล้วอือฮึ Ja, die Fahrer werden auch nichts mehr so lustig, wie sein soll, weil wir sind auch schon
Der Fahrer ist sehr lustig.
<laughs> Wir sitzen auch schon sehr lange hier, muss ehrlich sagen, jawohl. Ja, guck mal, nach vorne ist auch sehr voll, ne? Sehr voll. Guck, sehr voll. Jawohl. Ja. เดี๋ยวค่อยเจอกันอีกเทื่อนึงค่ะ เดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะคะ เดี๋ยวค่อยเจอกันค่ะ love love
รถเริ่มเดินได้แล้วค่ะ เริ่มขับได้แล้วค่ะ เราก็จะแบบผ่านที่เขาแบบทางก่อสร้างมาได้ช่วงหนึ่งแล้วค่ะ แต่ว่าถนนก่อสร้างสายนี้นะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ต้นทางเขาจะบอกมาเป็นระยะระยะเลยค่ะ 8 กิโล 12 กิโลอะไรประมาณนั้นค่ะ แล้วเราก็จะเว้นช่วง 2 กิโลเมตร เราก็ติด เว้นช่วง 2 กิโลเมตร เราก็ติดค่ะ Ja, liebe Freunde, Unsere Baustelle ist, sie sind ziemlich schlau gemacht. Alle 2 Kilometer, also nee, alle 10 Kilometer oder 12 Kilometer, dann kannst du man wieder fahren und dann wieder Stopp und dann wieder fahren und ziemlich, ja, ziemlich schwierig. Jawohl. จ้าเพื่อนๆค่ะก็จะพอขับได้บ้างค่ะ รู้สึกว่าฝั่งตรงกันข้ามรถก็จะติดยาวคือกันค่ะ ก็จะติดยาวเหยียดไปคือกัน แล้วบังเอิญก็ว่าตอนเนี้ย เนี่ยฝนตกลงมาแบบเทอย่างหนักคือกันค่ะ มีช่วงหนึ่งที่จอดยาวค่ะ ไปบ่ได้เลย เพราะว่าฝนก็เทลงมาแล้วก็ถนนก่อสร้างเนาะค่ะเนาะ แล้วก็รถก็หลาย เขาเจ้าก็เลยมันบังเอิญด้วยล่ะค่ะ ที่แบบว่าจะต้องหยุดรถค่ะ จ้าเพื่อนๆค่ะ พี่น้องทุกท่านทุกบ้าน ในวันที่อากาศไม่ดี ฝนตก รถติด เราก็จะพาไปเที่ยวนะคะ พาไปต่างจังหวัดกันค่ะ Ja, liebe Freunde, in dem schlechten Tag, Regen und in der vielen Stau auf der Autobahn und wir werden ja auch unterwegs, ne? Ja, der Plan, der Programm ist ja schon geplant, Hotel ist schon gebucht und จ้าพี่น้อง แปลนก็แปลนแล้ว โปรแกรมก็ตั้งไว้แล้ว โรงแรมก็จองแล้วค่ะ ถึงอากาศจะดีหรือว่าอากาศจะไม่ดี พวกเขาก็ต้องไปตามโปรแกรมนั้นๆค่ะ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าร้อนนะคะ ช่วงหน้าร้อนคือเป็นช่วงที่เข้าเทศกาลการท่องเที่ยวอะค่ะ สะดวกไปใกล้ไกลก็ไปกันได้เลยค่ะ ที่ Orthwanwaan เอาวิวถนนวิวข้างทางมาฝากพี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่านก็เพื่อว่าจะได้ผ่อนคลายบ้างนะคะ ชมนกชมไม้ ชมแดดชมฝนชมถนนชมรถไปค่ะพี่น้องค่ะ ก็จะไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาเท่าไหร่ ก็อย่าว่ากันเด้อ กะว่าเอาชมเพลินๆนะคะพี่น้องค่ะ กะว่าชมเพลินๆเนาะค่ะเนาะ เอาวิวไปธรรมชาติแบบล้วนๆบ่ได้เสริมบ่ได้เติมบ่ได้แต่งค่ะ จ้า ก็หวังว่าพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านทุกบ้านคงจะแบบได้รับความเพลิดเพลินบ้างนะคะ หวังว่าทุกท่านคงจะได้รับความเพลิดเพลินบ้างนะคะ Ich hoffe das so sehr, dass ihr auch wenigstens auch noch eine Ablenkung von euer Alltag, dass auch noch ein bisschen Idee, wie man weggehen, wie man Urlaub gehen ค่ะ จุดใหญ่ๆก็คือว่าที่ Orthwanwaan บ้านของ Orthwanwaan ทำออกมาก็เพื่อจะได้แบ่งปันและก็แชร์ชีวิตของตัวเองออกไปว่า ในช่วงเวลานั้นๆ นางไปทำอะไรบ้างนะคะ การใช้ชีวิตอยู่ต่างแดน จะต้องไปแบบไหนอย่างไร โดยที่เราก็เป็นชาวบ้านตาสีตาสาคนหนึ่งธรรมดาธรรมดานี่แหละค่ะ ก็หวังแค่ว่าถ่ายออกมาแล้วก็อัพขึ้นเพื่อให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆ ท่านได้รับความเพลิดเพลินบ้าง หรือว่าเป็นกำลังใจให้หลายๆ บ้านบ้างนะคะว่า นะคะ ก็มันไม่มีอะไรมากไปกว่านี้นะคะ ไม่น้อยไปกว่านี้นะคะ ทุกๆ เส้นทางนะคะที่เราดำเนินชีวิตต่อไปเป็นวันๆ ก็ยากลำบากเหมือนๆ กัน ไม่ว่าอยู่ที่ไหนนะคะ ทุกที่ก็จะยากลำบากนะคะพี่น้องคะ ก็คิดและหวังว่าเพื่อนๆ ทุกท่านคงจะเพลิดเพลินเนาะค่ะเนาะ อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพร่างกายจิตใจตัวเองให้เข้มแข็งนะคะ แล้วเราก็จะได้มาสู้กันต่อไปในทุกๆ วันค่ะ Ich hoffe sehr, dass habt ihr auch noch wenigstens Spaß und entspannt und hat Idee, wo geht ihr jetzt im Sommerurlaub. Also das Beginn von der Urlaub von uns, also von diesem Trip, ne? Ich hoffe sehr, die nächste Trip, dann zeige ich euch, wo ich gehe und was das gibt. Ich hoffe sehr, das sehen wir uns wieder. Bis bald. Bye.